เขารู้สึกไงครับมาเล่น
ก็รู้สึกก็ดีใจนะครับเพราะมาเล่นกับพวกน้องๆหลานๆนะ ก็เป็นนักกอล์ฟคนไทยที่มี senior อยู่สองคนธรรมนูญประหยัด ก็โอเคถือว่า มาพักผ่อนนะ
วันนี้ที่ลงไปซ้อมในเขาเซตค่าสนามเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะสนามก็โอเคอยู่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ก็มีไกลก็คือหลุม หลุมสี่เอ้ยหลุมหลุมห้าหลุมห้าพาสี่จากพาห้าเป็นพาสี่ แล้วก็นั่นแหละไกลหน่อย ที่อื่นก็ไม่มีก็ถือว่าโอเค ค่อนข้างกรีนค่อนข้างจะเล็กนิดนึง
คิดว่าสัปดาห์นี้ บังเป้าไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็มันอยู่ที่พัตต์อ่ะตีมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันอยู่ที่พัตต์แล้วกรีนมันฝืดด้วยตอนนั้น
พูดถึงเกมการแข่งขันใน Thailand พี จี เอ นิดหนึ่งว่าณวันนี้เขามีการพัฒนาแบบไหนบ้างอะไรบ้าง
ก็ ช่วงนี้มันมีการแข่งขันเยอะหลายรายการก็เด็กรุ่นที่มี มีฝีมือก็ออกไปเล่นแมตช์ใหญ่ๆกันหมดแล้วก็เอาเด็กรุ่นน้องๆที่ฝีมือค่อนข้างจะ top หกสิบข้างล่างลงมาขึ้นมาเล่นก็ ก็ดีนะปล่อยให้เด็กมันมีประสบการณ์ขึ้น ก็ถือว่า
ขอบคุณครับ
ครับ